คุณมากโอ้โหสวยงามจริงๆ
แหลกเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่าหมอควายแต่งตัวลูก หิวนมแล้วนะ หิวนมแล้ว เดี๋ยวลูกใจเย็นลูกเดี๋ยวพ่อให้นะลูกนะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เลยไหมพี่
หนูทำใจให้ดีลูก
อืมเดี๋ยว
ก็สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่นะครับที่เราดีใจนะในปีมหามงคลเจ็ดสิบสองปีในหลวงนะครับตอนนี้หลวงได้ มีช้างแฝดเกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ นะเป็นปีมหามงคลสิ่งมงคลก็ได้กำเนิดขึ้นมาแม่เขาชื่อจามจุรี พ่อเขาชื่อพลายสยาม
เห็นว่าเป็นแฝด อ่าชายหญิงคู่แรกของโลก
ครับธรรมดาเนี่ยเราเคยมีแฝดชายชายหญิงหญิงซึ่งก็หลายสิบปีแล้วนะฮะแต่ครั้งนี้เราได้แฝดที่เป็นพังและพลายแต่พี่เนี่ยเป็นผู้ชาย น้องสาวเป็นผู้หญิง ห่างกันสักสิบห้านาที ซึ่งเราไม่รู้เลยนะฮะเรากำลังปล้ำกับเชือกนี้แล้วแม่เขาก็ยังอาละวาดมาก เราก็เลยไปปลอบใจเขาอยู่ๆก็หล่นออกมาซึ่งก็ดีใจมากควานเราคนหนึ่งเสียสละเนี่ยเอาตัวไปขวาง แม่เขาโกรธอะ ที่มีลูกตัวที่สองออกมาเขากดลูก ควานน่ะเอาตัวไปขวางตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะขา
อืม
หักไป
อืม
นะซึ่งเป็นการเสียสละของควานช้างไทยมาก ผมว่าคิดว่าเขาเป็นคือฮีโร่เลย นะที่ปกป้องชีวิตแม้ตัวเล็กได้
อืม
ไม่งั้นเขาไม่รอดแน่นอน
ขอกินหน่อย
มาเลย มา
ตัวเล็กอยู่เลยเงยไม่ถึง ฮะ โอ้ น้องสาว
โอ้โห จวบหมดจวบหมดน่ะ
จบหมดเลย
เดี๋ยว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 